นี่คือนักแข่งมอเตอร์ไซค์ที่คว้าแชมป์โลกได้ตั้งแต่ทั้งที่เขายังใส่เหล็กดัดฟัน นี่คือนักแข่งมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขนานนามจากหลายสื่อหลายแฟนความเร็วว่า เขาจะเป็นเด็กระเบิดคนต่อไปของ MotoGP ต่อจากมาร์ค มาร์เกซ และเขาผู้นี้คว้าแชมป์โลกแล้วสองสมัยด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น ตามเรื่องราวของเปโดร อคอสตา ฉลามน้อยแห่ง MotoGP ได้ใน Main Point เปโดร อคอสตาเกิดเมื่อปี สองพันสี่ ครับ ที่เมืองมาซารอน จังหวัดมูเซีย ประเทศสเปน เกิดในครอบครัวชาวประมงที่พ่อและปู่ของเขาเนี่ยทำเป็นอาชีพตั้งแต่บรรพบุรุษ นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจครับ สู่ฉายาและโลโก้ประจำตัวของอคอสตา นั่นก็คือฉลาม และด้วยความที่เขายังอายุน้อย ก็เลยถูกเรียกว่าฉลามน้อยด้วยประการฉะนี้ อคอสตาเปิดเผยครับว่าไอดอลและนักแข่งในดวงใจของเขาเนี่ยคือเควินชวานส์ ถ้าแฟนสายความเร็วรุ่นเก่าน่าจะคุ้นเคยกันดีกับเจ้าของตำนานคนบ้าขี่ซูที่ขี่ suzuki คว้าแชมป์โลกรุ่น ห้าร้อย ซีซี เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อคอสตาเปิดเผยว่าเขาชื่นชอบเควินชวานส์นักซิ่งชาวอเมริกันผู้นี้จากคุณพ่อของเขาครับที่คลั่งจอมดีเดือดคนนี้มาก และได้ชมได้ฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเควินชวานส์ตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ จนกลายเป็นความหลงไหลเช่นเดียวกันด้วยความหลงไหลครับบวกกับการผลักดันจากคุณพ่อที่ชอบกีฬาความเร็วก็เลยทำให้อคอสตาเนี่ยได้รับการฝึกปรือการขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งเข้าสู่การแข่งขันระดับอาชีพในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ ปีที่เจ้าตัวแจ้งเกิดในวงการความเร็วนั้นคือปี สองพันยี่สิบ ครับ ตอนที่เปโดร อคอสตาอายุ สิบหก ปี ปีนั้นเจ้าตัวลงแข่ง สอง รายการครับคือ เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี Moto ทรี Junior World Championship ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนจะคุ้นชื่อในรายการ เอฟ ไอ เอ็ม Junior จี พี World Championship รายการนั้น อคอสตาจบฤดูกาลด้วยอันดับ สาม ครับ แต่มีอีกรายการหนึ่งที่อคอสตาลงแข่งขันควบคู่กันไปด้วย นั่นคือรายการ Red Bull MotoGP Rookies Cup ซึ่งเจ้าตัวโชว์ฟอร์มโหดมากครับ หก race แรกคว้าแชมป์รวด จบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ประจำปีด้วยฟอร์มอย่างนี้ครับ ไม่ต้องแปลกใจครับที่ค่ายรถจะต้องรีบจีบเข้าเป็นนักแข่งในสังกัด และเป็นค่าย เค ที เอ็ม ค่ายมอเตอร์ไซค์จากประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นค่ายรถที่อคอสตาขี่ทั้งในรายการ เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี แล้วก็ Red Bull Rookie Cup จับเซ็นสัญญาเป็นเด็กบ้านของค่ายทันที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อคอสตาเปิดตัวสู่เวทีระดับโลกอย่างเต็มตัวอย่างเป็นทางการในรุ่น โมโต ทรี กับต้นสังกัด Red Bull เค ที เอ็ม เอ โจ และสามารถคว้าแชมป์โลกได้ทันทีครับตั้งแต่ปีแรกที่ลงแข่งรุ่นนี้ ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น กับผลงานชนะ หก สนาม ขึ้นโพเดียม แปด สนาม คว้าตำแหน่งโพล หนึ่งครั้ง และด้วยผลงานแชมป์โลกรุ่นเล็กเนี่ยแหละครับ อคอสตาเลยได้เลื่อนชั้นสู่รุ่นรอง โมโต ทู ทันทีครับในปี สองพันยี่สิบสอง กับต้นสังกัดเดิมครับ Red Bull เค ที เอ็ม เอ โจ แม้ปีนั้นเป็นปีแห่งการปรับตัวอันยากลำบากของอคอสตาครับ เนื่องจากว่ารถแข่งรุ่น โมโต ทู กับ โมโต ทรี นั้นแตกต่างกันมาก แต่เจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้ดีครับ จบฤดูกาลด้วยอันดับ ห้า เป็น rookie แห่งปีของรุ่น โมโต ทู ในปีนั้น กับผลงานชนะ สาม สนาม ขึ้นโพเดียม ห้า สนาม และคว้าตำแหน่งโพล หนึ่งครั้ง และปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ปีที่ สอง ในรุ่น โมโต ทู อคอสตายิ่งเติบโตขึ้น กลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการคว้าแชมป์โลกครับ กับผลงานชนะ เจ็ด สนาม ขึ้นโพเดียม สิบสี่ สนาม คว้าตำแหน่งโพลสามครั้ง และที่สำคัญยังเหลืออีก สอง สนามจนกว่าจะจบฤดูกาลเสียด้วยซ้ำ จากสถิติผลงานครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่าอคอสตานั้นเนี่ยถือว่าเป็น Mister Sunday อย่างแท้จริงครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยอาจทำผลงานในรอบ qualify ซึ่งปกติจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ไม่ได้ดีไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก แต่พอเป็นการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ครับ เจ้าตัวบิดหมดปลอกเสมอ สังเกตได้จากจำนวนแชมป์จำนวนโพเดียมที่มากกว่าจำนวน pole position อย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง และการคว้าแชมป์โลก สอง สมัยด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นเลยนะครับทำให้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเจ้าตัวจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่รุ่นใหญ่ MotoGP และเป็นทีม Gas Gas Tech ทรี ซึ่งเป็นทีมรองของทาง เค ที เอ็ม ที่เซ็นเขาเข้าไปอยู่ในสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอดูเส้นทางต่อจากนี้ครับ ของเจ้าหนูเปโดร อคอสตา MotoGP ระวังไว้ให้ดีครับ เจ้าฉลามน้อยตัวนี้กำลังมา และนี่คือ Main Point ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ